The Hunt Shop บริการรับเติมเกมราคาถูก เติมถูกกว่าเติมเองต้องที่ The Hunt Shop มีเกมให้ท่านเลือกเติมมากมายทั้ง Genshin Impact Ragnarok Origin Honkai Star Rail และ ROV Free Fire ก็มีให้ท่านเติมเพียงท่านแคปรูปไปสอบถามได้ที่ร้าน เติมได้เติมดีได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ The Hunt Shop นะครับ
Mission start! Thank you. Thank you.
MVP จงดูดาวที่โดดเด่นบนเวทีซะเถอะ
Mission complete!
เจอแล้ว นี่คือเครื่องควบคุมในรูปถ่าย
เยี่ยม เริ่มการกู้ระเบิดได้ เอ๊ะ ต้องใส่รหัสผ่านด้วยเหรอ
เป็นรหัสผ่านแบบไหน ถอดรหัสได้ไหม
ระบบล็อกเชิงกลดั้งเดิม รหัสผ่านคือเลข8หลัก ถอดรหัสไม่ยาก แต่ต้องใช้เวลาพอสมควร
ตัวเลข8หลักเหรอ 23378644 พันตรี ลองดูสิ
ไหนลองสิ ได้แล้ว ชุดเลขนี้มัน
ว่าแล้ว นี่คือหมายเลขประจำตัวของเธอ
เธอใครเหรอ เอ๊ะ ไม่สิ นี่มันจะเป็นหมายเลขประจำตัวใครได้ยังไงอ่ะ
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม สมกับเป็นเจ้าหน้าที่อีฟผู้ฉลาดและงดงาม
ด็อกเตอร์ดีเหรอ
ตอนนี้ฉันควรเรียกเธอว่ายังไง ด็อกเตอร์ดี หรือว่าด็อกเตอร์ดี เอ๊ะ ก็เหมือนกันปะ
ชื่อเป็นแค่ code name เท่านั้น แกจะเรียกฉันว่าอะไรก็ตามใจ แต่ฉันสงสัยว่า แกรู้ได้ยังไงว่ารหัสผ่านคือหมายเลขประจำตัว
พอเลขชุดนี้ไม่เป็นไปตามกฎการจัดเรียงที่กองทัพกำหนด
ก็หมายความว่าพวกแกดูออกตั้งนานแล้วงั้นเหรอ
ในทางทฤษฎีก็ใช่ แต่โดยส่วนตัวแล้วต้องยอมรับว่าการเก็บความลับและโกหกนิดหน่อย เป็นวิธีเพิ่มเสน่ห์อย่างหนึ่ง แต่ต่อหน้าพันตรีมาโคแล้ว เธอควรซื่อตรงจะดีกว่านะ
เธอใช้รูปถ่ายใบเดียวนำทางไปฐานหินผลึกในท่อระบายน้ำใต้ดินได้ แล้วก็ค่อยๆนำฉันมาที่นี่ อย่าบอกนะ ว่าที่เธอทำไปทั้งหมดนี่ก็เพื่อความสงบสุขของโลก
ก่อนอื่นขอบอกว่าฉันน่ะเป็นคนรักความสงบ และฉันก็ช่วยพวกนายกู้ระเบิดจริงๆ เพื่อเป็นการตอบแทน ฉันจะเอาของส่วนตัวบางอย่างไป แต่รับรองว่า happy ending แน่นอน เป็นการแจ้งเตือนระดับหนึ่ง เจ้าตัวใหญ่จะออกมาแล้ว ฉันแนะนำให้ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้มีทางออกฉุกเฉินไปกันเถอะ
Mission start!
กรี๊ดให้ฉันหน่อย
Thank you. Thank you.
MVP กรี๊ดให้ฉันหน่อย จงดูดาวที่โดดเด่นบนเวทีซะเถอะ กรี๊ดให้ฉันหน่อย
แรงสังหารขั้นสุดยอด
กรี๊ดให้ฉันหน่อย กรี๊ดให้ฉันหน่อย MVP กรี๊ดให้ฉันหน่อย
Mission complete.
ดร.ดีไม่ไปด้วยกันเหรอ
เจ้าพันตรีสุดบื้อเอ้ย นี่เป็นการใช้โอกาสช่วงชุลมุนในการหลบหนีของเธอ ฉันว่าความชุลมุนนี่ก็น่าจะอยู่ในแผนการของเธอด้วยนะ
ในเมื่อเข้าใจเธอดีแบบนี้ทำไมไม่ลองวิเคราะห์แรงจูงใจของเธอดูหน่อยล่ะ
ต้องอธิบายอีกเหรอ ดูรอบๆตัวนายซิว่ามีอะไรหายไปบ้าง
หรือว่าเนื้อหาการทดลองของเธอจะมีเรื่องของจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ไง ก็คงตามนั่นแหละ
หมายความว่าดร.ดีเคยเป็นนักวิจัยของฐานด้วยเหตุผลบางอย่างเธอจึงเลือกออกจากทัพมอร์เดน
ในฐานอาจจะมีงานทดลองที่ยังไม่เสร็จของเธอ และเธอก็หวังจะทำการทดลองต่อไป วางแผนใช้พวกเราเพื่อเก็บข้อมูลการทดลอง แต่เธอก็พูดถูกนะ เอกสารวิจัยทางวิทยาศาสตร์อันมีค่าพวกนี้เกือบจะกลายเป็นเศษกระดาษไร้ค่าไปแล้ว
ถ้าเธอแค่ต้องการทำการทดลองต่อไปและสามารถเปิดเผยข้อมูลได้ฉันคิดว่าทีมนัทแครกเกอร์น่าจะยินดีสนับสนุนนะ หรือว่าเนื้อหาการทดลองของเธอจะมีเรื่องของจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใครจะไปรู้ล่ะ อย่าไปเดาใจคนบ้าวิทยาศาสตร์แบบนั้นเลย เอ๊ะ มีรูปถ่ายด้วย
ในกองของเก่าเก็บที่ได้มา มีรูปถ่ายใหม่เอี่ยมปนอยู่ด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สถานที่ในภาพคือเมืองแอนดรู มีริบบิ้นและดอกไม้ไฟลอยทั่วฟ้า เป็นฉากที่มีชีวิตชีวาจริงๆ
พันตรี นายรู้สึกไหมว่าเพื่อนใหม่ของเราดูคุ้นๆ
เหมือนจะเป็นปรมาจารย์การต่อสู้ที่มีชื่อเสียง ว่ากันว่าจะมาเข้าร่วมงานฉลอง
งานฉลองเหรอ อย่างนี้นี่เอง เธอทิ้งรูปถ่ายไว้ก็แค่อยากจะบอกพวกเราว่า งานฉลองจัดขึ้นตามกำหนดแล้ว happy ending จริงๆด้วย
ท่านวิกเตอร์ผมมาแล้ว
ความสงบสุขคือสิ่งที่ผู้คนต้องการ ผมเชื่อว่าในทัพมอร์เดนยังมีคนอย่างดร.ดีอีกเยอะ การกู้ระเบิดสุดโต่งครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ตอนนี้เชิญเพลิดเพลินกับงานฉลองของคุณเถอะ